ก็สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง สมาร์ทฟาร์มแบบง่ายๆนะครับ ก็คือจะใช้แค่บอลวาล์วไฟฟ้านะครับควบคุมการเปิดปิดก๊อกน้ำแค่ตัวเดียวนะครับก็จะเอาง่ายๆก่อน เดี๋ยวค่อยไล่ความซับซ้อนขึ้นไปโดยการต่อเซ็นเซอร์นะครับคุยกันระหว่างโมดูลอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือการทำงานของ สมาร์ทฟาร์มแบบออฟไลน์นะครับเราก็จะใช้ Arduino เป็นตัวจัดการนะครับก็ไม่ต้องสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับอยากได้อะไรเราโปรแกรมไว้เลยนะครับอยากให้มันคำนวณจากความชื้นคำนวณจากเวลาในการเปิดปิดวาล์วทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อเข้ากับโมดูลชาร์จโมดูลชาร์จเนี่ยมีหลายแบบนะครับชาร์จถ่าน1ก้อน2ก้อน3ก้อนได้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นโมดูลชาร์จถ่านแค่ก้อนเดียวนะครับแบตลิเธียม1ก้อน ขนาด 18650 3.7 โวลต์นะครับตัวชาร์จเป็น 3.7 โวลต์ก็จริงนะครับแต่ว่าไฟออกที่เป็นตรง out นะครับจะเป็น 5 โวลต์มันจะมีตัวแปลงนะครับซึ่งไฟออก 5 โวลต์เนี่ยกระแสมากพอที่จะขับมอเตอร์บอลวาล์ว ได้สบายๆนะครับแล้วก็ไฟ 5 โวลต์สามารถเลี้ยงบอร์ด Arduino ได้สบายเลยนะครับต่อมาจะเป็นสวิตช์นะครับในการเปิดปิดก็ตัดสาย1สายนั่นแหละนะครับพอปิดมันจะได้เป็นการปิดวงจรนะครับหรือถ้าอยากใส่อุปกรณ์ safety อื่นๆเช่นฟิวส์ก็ใส่ได้นะครับ พอไฟออกจากโมดูลชาร์จนะครับก็จะเอาไปเลี้ยงบอร์ด Arduino ก็จะต่อเข้ากับช่อง Vin นะครับมันจะมี Vin กับ 5 โวลต์เคยต่อผิดนะครับพัง ไฟเข้าเนี่ยจะต่อเข้ากับ Vin นะครับเพราะว่ามันจะมี regulator ตัวแปลง เพื่อ safety กรณีไฟเกินอะไรนะครับตัดไฟตอนไฟเกินก็ต่อให้ถูกนะครับ ไฟเข้าต่อกับ Vin ของ Arduino ไฟออกต่อกับ 5 โวลต์หรือ VCC นะครับก็ไฟ Arduino เนี่ย ไม่ใช่บอร์ด Arduino เนี่ยเราตอนนี้เราจะใช้ Nano นะครับเพราะว่า เราใช้ขาไม่เยอะนะครับแค่ Nano ก็เพียงพอแล้วจะต่อเข้ากับโมดูลนาฬิกานะครับ Real Time Clock ก็เหมือนนาฬิกาข้อมือของเรานั่นแหละนะครับแค่มันไม่มีจอแสดงผลเฉยๆ ก็มันจะสามารถบอกวันเวลาเดือนปีได้ทั้งหมดเลยนะครับจะต้องตั้งเวลาทั้งหมดเดี๋ยวจะมาสอนการ เขียนโค้ดอัปโหลดควบคุมทีหลังนะครับวันนี้เอาแค่การต่อและการทำงานเบื้องต้นก่อนเมื่อคำนวณแล้วนะครับมันจะ สั่งให้รีเลย์เปิดรีเลย์ก็คือทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับก็จะต่อเข้ากับไฟ out จากโมดูลชาร์จนะครับไปเลี้ยง บอลวาล์วเลยนะครับ ก็วงจรง่ายๆแค่นี้นะครับรีเลย์เปิดบอลวาล์วก็เปิด ปิดรีเลย์นะครับบอลวาล์วก็ปิด ก็แค่เลือกเวลานะครับ เดี๋ยวจะมาเขียนโค้ด ว่าการตัดสินใจเปิดปิดตัดสินใจจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่พื้นฐานเลย ทีนี้มาดูราคานะครับ ราคาของอุปกรณ์ที่อยู่ในแผนภาพนะครับ อันนี้เอาเฉพาะอุปกรณ์หลักๆ ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะมีแผ่นโซลาร์เซลล์ 6 วัตต์ ไม่ใช้ใหญ่นะครับ ใช้แค่ แผ่นโซลาร์เซลล์ขนาดพกพาชาร์จอุปกรณ์มือถืออะไรแบบนี้ นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามัน ตั้งตากแดดทั้งวันแล้วการเปิดปิดเราไม่ได้เปิดปิดทั้งวันนะวันหนึ่งเปิดปิด 4-5 ครั้งนะครับ ถึงแม้ไม่ได้ชาร์จไฟแบตเตอรี่ไอ้ก้อนเดียวเนี่ยก็สามารถเลี้ยงบอร์ดเปิดปิดได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ก็พอมีแดดมันก็จะเติมไฟเข้าเรื่อยๆนะครับก็ใช้ได้จนกว่า แบตเตอรี่จะพังนั่นแหละนะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ย ราคาที่ค้นเจออยู่ที่120 บาทนะครับ อาจจะใช้ใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็อันนี้มันเจอนะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยก็แล้วกันนะครับ ในใต้คำอธิบาย ต่อไปเป็นโมดูลชาร์จนะครับ 10 บาท ตอนแรกนึกว่าจะแพง 10 บาทนะครับถ่านลิเธียมนะครับ 18650 ใช้คู่กับรางถ่าน ตัวถ่าน 60 บาท รางถ่าน 10 บาทนะครับ สวิตช์ 10 บาท ตัว Real Time Clock 120 บาทนะครับ Arduino Nano 120 บาท โมดูลรีเลย์ 50 บาทนะครับ และบอลวาล์วไฟฟ้า 600 บาท รวมทั้งหมด 1,100 บาทนะครับ แต่ว่า 600 บาทไปอยู่กับบอลวาล์วไฟฟ้าก็ถ้าลบออกนะครับ ก็ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ 500 บาท บอลวาล์วไฟฟ้า 600 บาท รวมเป็น 1,100 บาทนะครับ ก็เบื้องต้นถ้าเอามาแค่เปิดปิดน้ำเป็นเวลา มันจะมีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัตินะครับ อันแค่ 300 กว่าบาทนะครับ ก็จะถูกกว่ากันครึ่งๆ เพราะฉะนั้น ก็ เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะกับการทำงานนะครับ ที่เอา Arduino ควบคุมบอลวาล์วไฟฟ้าเนี่ย มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาพูดในคลิปต่อๆไป อันนี้เอาพื้นฐานก่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งบอกว่า มันไม่คุ้มค่านะครับ อันนี้เบื้องต้น ก็ความยืดหยุ่นมันสูงกว่าเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันนั้นตั้งได้แค่เปิดกับปิด อันนี้ตั้งได้ตามสไตล์ตามใจเราเลยนะครับ จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ หรือว่ารับข้อมูลจากโมดูลอื่นทำได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะตัดจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาแนะนำวงจรและการทำงานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวการอัปโหลด โค้ด การเขียนโค้ดควบคุมนาฬิกา ควบคุมรีเลย์จังหวะการเปิดปิดนะครับ เดี๋ยว จะมา ทำในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม